There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปยังไงฮะ ก็กดไลค์หน่อยนะครับ แต่ถ้าดูแล้วถูกใจมากๆนะ จัด Subscribe ไว้เลยฮะ เพราะว่ามีการเดินเกม มีการสุ่ม skin ให้ดู มีการแนะนำกิจกรรมต่างๆของเกม ROV แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการเดินเกม Tulen นะครับ ในตำแหน่ง Jungle นะ ผมก็มาด้วย skin ของทีม Snow Festival นะครับ ก็คือไม่ค่อยได้เล่นมานะฮะ ต้องจัดมาหน่อยนะ ไหนๆได้เล่นป่าแล้วฮะ เพราะว่าเล่นตำแหน่งอื่นไปเยอะแล้ว เบื่อๆฮะ ก็เลยลองกดป่ามา เกมนี้กดมา สาม คนนะครับ กับโอเมนแล้วก็ตัวโตโร่นะครับ โอเค แนวทางการเล่น ทูเลนเนี่ย คือมาถึงคุณอัพ skill สองไปเลยครับ เพราะว่ามันจะรีได้ สาม stack ก่อนเลย แล้วก็เริ่มที่ blue นะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้า ถ้าไม่โดนกดดันแบบพวกแกล็กหรือว่ามาหลอกหรือว่าไวโอเลตมาหลอกอะไรเงี้ย แบบที่มันเวทป่าเราหนักๆเนี่ย ผมจะเริ่ม blue นะครับ แต่ถ้าโดนพวกนั้นจริงๆก็จะไปเริ่ม red นะครับ แล้วก็การเก็บ stack เนี่ยย้ำเลยครับ คือถ้าคุณเก็บ stack ไม่เก่งเนี่ย มันจะฟาร์มช้าโคตรๆฮะ ก็คือ skill หนึ่งให้ได้สาม stack นะฮะ จ่อมันเลย จ่อให้โดนสามขีดครับ แล้วก็ skill สองเนี่ย เน้นข้ามตัวนะครับ อย่าเน้นแบบเบียดเบียดไม่ได้นะ ต้องข้ามไปข้ามกลับเลยนะครับ มันจะได้สอง stack นะ ทำให้ตัว Thunder Clap ขึ้นนะครับ หรือ Passive นั่นเอง ทำให้ฟาร์มเร็วแน่นอนครับ อันนี้ผมก็แบบ เอ่อ มายังพี่เมดมายัง ผมไม่กล้าเข้า creep นะ แล้วก็ล้อเลี้ยวเอาเกิน ดีนะ ถ้า Thunder Clap เด้งเมื่อกี้ไปต่อนะฮะ อ่า ก็คือวีล่าเกมนี้ก็เดี๋ยวนี้ไม่น่าไปช่วยพวกนี้ไม่รู้เขามีปัญหาอะไรกันนะ โอเคฮะ ก็คือน้องผมแหละ แต่น้องผมไม่น่าจะไปทะเลาะกับใครนะ โอเค ก็ฟาร์มไปฮะ เลเวลสี่แล้ว ตอนนี้คือ อ่า creep เล็กหายไปตัวหนึ่งครับ ไม่เป็นไร แต่พอเราเลเวลสี่แล้วเราไม่ได้คิดอะไรมากแล้วฮะ แล้วก็ยังไง อ๋อ โอเมนบอกว่าแซวน่ะ ไม่รู้เขาแซวอะไรกันนะ ได้ไปห้าร้อยอย่ามาแซวเพื่อนร่วมทีมผมนะครับน้องซัน <laughs> โอเค แล้วก็ Abyssal Dragon ขึ้นนะครับ โซโล่โซนอยู่ตรงนั้นผมถอยครับ ให้เอา Abyssal นะ แล้วก็วีล่าไปเก็บตัวลอเรียลได้นะครับ แล้วก็มีซิลกับมูราดไปปิดวีล่านะ ไม่รู้วีล่ารอดไหมนะ แต่ว่าผม เอาไอ้นี่ก่อนแหละ โอเค วีล่าก็คือเดินเข้าป้อมไป ตายเลยนะฮะ ยอมยอม อ้าว เอ๊ะ ยังไง แล้วทำไมสกอร์เป็น สองศูนย์ คือไม่มีใครฆ่าเหรอ เอ้า หรอเพิ่งรู้เนี่ย ถ้าเดินเข้าไปป้อมแบบเมื่อกี้คือไม่นับเป็น skill การฆ่านะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เป็นเอลสุเก็บไฮยาเตะไปได้นะครับ ก็มาฟาร์ม blue ครับ ตูเลนเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ blue จัดๆเลยนะ เพราะว่า ด้วย skill สองเนี่ยมันถ้าไม่มี blue เนี่ยหมุนอย่างอืดฮะ บอกเลย นะ แล้วก็ยังไงดี ฟาร์มฮะ แล้วก็พอหลังจากขึ้นดาบฟาร์มเล็กเนี่ย ออกเป็นบูทเจาะเวทเลยนะครับสำหรับตูเลนนะ อ่า แต่ว่าถ้าเกมไหนโดนคิดว่าโดน ซี ซี หนักจริงๆก็ ก็ ก็จัดบูทกาเลตเกฟได้นะครับ การ ซี ซี แต่ว่าเกมเนี้ย combo ของผมคือเอลสุนะ แล้วก็มีวีล่าแบบต้องการ burst ไกลๆอ่ะ ผมก็คือยิง ยิงช็อตช็อตไปฮะ ช็อตช็อต Thunderclap ไปนะ เนี่ย dash เข้ามาครับ ช็อตช็อตไป อื้อหือ ลอเรียวหลบ skill สวยจัด โอ้โห ลอเรียวไม่ตายครับ แล้วก็วีล่าไปยังไงเก็บงานไม่ได้อีก ลอเรียวมันพิวเกิน แล้วก็ผมก็มา dash เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทัน Lightning Strike นะครับ เก็บไปได้นะ skill สองนั่นเอง มันยังไม่มี ulti ครับ ถ้ามีนะซิลไปหวานเรียบร้อยแล้วฮะ แต่ว่าตอนนี้ buff แดงขึ้นครับ ต้องไปเอาก่อนไหม หรือว่าต้องเคลียร์กลางก่อน อ๋อ ต้องเคลียร์กลางครับ เพราะว่า วีล่า เฮ้ย อื้อ นิดเดียว นิดเดียวขาสั้น ถ้าได้ ถ้าได้จ่อ ulti เมื่อกี้ก็คือไปหวานแน่นอนครับ อลิสน้อยนะ ก็ต้องฟาร์มครับ แล้วไม่มีบูด้วยเนี่ยดิ เอลสุก็ตายครับ แลกกับฮายาเตะไปนะ เอลสุ เราต้องฟาร์มก่อนครับ ตัดเลยนะ เพราะว่าฟาร์มก็ทุกหลุมฮะ เคลียร์ไปเรื่อยๆนะ จนเลเวลแปดแล้ว ตอนนี้คือของคือได้ ได้ดาบฟาร์มใหญ่แล้ว อันเมื่อกี้เก็บ stack พลาดนะครับ stack เลยได้เท่านี้นะ ก็มันก็ต้องมี misplay กันบ้างครับ เป็นธรรมดานะ ยังไง โอ้ ปาไม่โดนลอเรียวอีก แต่ว่าตอนนี้คือ Dark ขึ้นแล้วดิ แล้วผมก็ต้องเอา Dark ก่อน ตอนแรกนึกว่าโอเมนจะมาช่วยนะ โอเค ไม่เอาก็ไม่เอาครับ ก็กดดันมูลาดครับ ยิง Thunderclap เอ้ย ยิง Thunderburst ไปเลยครับ คือผมเวลาผมเล่นตูเลนเนี่ย ผมไม่งก skill ulti นะ ไม่ได้ว่าต้องเอาไวรัสช็อตนะ เพราะว่ามัน มัน cooldown แป๊บเดียวอะ เราสามารถต่อได้อยู่แล้วนะครับ ชิ้นแรกที่ตูเลนจะออกเนี่ย คือจะออกเป็นอาโกนี่นะครับ เพราะว่าได้เพิ่มเลือดนะ แล้วก็ช็อตปั๊วเปี้ยป๊าเปี้ยปั๊วปั๊วไปนะฮะ ยังไง มี punish นะ ขอพี่ขอ punish ก่อนแล้วกันไอ้น้อง แล้วก็ต้องเดินไปฟาร์มนะครับ หลุมเหลือนะ ตรงนั้น อ่า วีล่าขึ้นไปเล่นนะครับ วีล่าก็เก็บลอเรียวไปได้นะครับ สวยงาม แล้วก็มูราดมาตรงกลางนะ มูราดเขาเน้นฟาร์มสองเลนหรือเปล่า อลิส อลิสเข้ามาถอยครับ ถอยอย่างเดียว โอ้โห แล้วก็โดนมูราดสับแตกเลยครับผม ตัดกลับมาครับ แต่โชคดีนะ บลูยังอยู่นะครับ แล้วก็โอเมนก็เจอกับอลิสไปนะ ก็แต่ผมต้องเก็บ blue ก่อนอะยังไงก็แล้วแต่ โอเค วีล่าก็ไปเก็บงานสวยนะครับข้างบน โอ้จัดกันเข้มเกิน ทีมเวิร์กนะ แล้วก็ยังไม่ได้อาโกนี่เลยครับ แล้วตอนนี้เขาตายกันเยอะอย่างนี้ ป่าเขาต้องเอาให้หมดครับ เอาอะไรได้เอาให้หมดนะ ลอเรียวมีอยู่ตรงนั้นนะครับ ลอเรียวโดนยิงไหมครับ Thunderbird ไป burst ขึ้นไปเลย เรียบร้อย ยิงไปอีกทีนึงครับ ไม่ไม่ตายไม่เป็นไรนะ เน้นเจ็บ เน้นเจ็บให้กลับนะครับ โอเค ก็สวยครับ เกะตอนนี้คือนำอยู่นะ แต่ว่ามันตึงฮะ ตามปกคลิปที่เขียนแหละ ตึงทุกเกมฮะ เวลากดสามมาทีไรนะ เล่นกับน้องๆที่ออฟฟิศ น้องๆที่ออฟฟิศเขาก็แบบว่าชิลไง ไม่โฟกัสเท่าไหร่ไง กว่าจะได้คลิปแต่ละอันเนี่ยเล่นหลายตานะ โอเคฮะ ป้อมกลางก็มาแล้วครับ ซิลจะโดดมาให้ซิลโดดเกาะไปนิดนึงครับ แล้วก็โอเมนเคียนครับ แล้วผมก็ยิงครับ ถ้าถ้า passive ขึ้นอย่างนี้ก็คือได้ last shot นะฮะ ลอเลี้ยว โอ้โห ลอเลี้ยวหลบได้ตลอดเลยอะ ลอเลี้ยวคนนี้เขาโฟกัสดีจัดนะครับ ก็หลุมเหลือครับ ก็ต้องกลับมานะ ตามไหมครับ ตอนนี้ แปด นาทีนะ Dark Slayer จะเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ รีบๆฮะ Tulen ก็คือ ถ้าตอนนี้คือฟาร์มเร็วจัดแล้ว ถ้าได้ตัวเดียเดมนี่คือแทบจะเดินผ่าน creep ดม creep เลยฮะ เหมือนลินดิสตอนนี้แบบของเต็มอะดม creep เรียกว่าเดินดม แป๊บเดียวไป แป๊บเดียวไปฮะ แล้วก็เอาฮะ มีมานาอยู่ข้างหลังครับ อ่า เอลสูบอกต้องการกำลังเสริมเดี๋ยวแป๊บนึงน้อง พี่วน พี่วน buff อยู่นะ เอลสูเจอกับมูลาดนะครับ อ่าเราขอ ขอวน buff นิดนึงเพื่อน โอเค อ่า มี stack ไปเล่นนะครับ ตรงกลาง ยังไงวีล่าก็ยังไม่มีอะไรครับ โอเมนนะ โอ้ซิลซิลซิล โอเค ผมบอกว่าเอา Dark Slayer ได้แล้วฮะ ถูกต้องแล้ว วน buff เรียบร้อยแล้ว นี่วนยังไม่ครบนะครับ แต่ว่า <laughs> รีบครับ ต้องรีบ timing มันได้ให้โอเมนเสียสละชีวิตไปครับ โอเคฮะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำคือไปกันตัวมังกรนะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆครับ ซิลจะเข้า buff แดงนะ เอลสูกับผม ผมยิงไปเลยครับ โอเค ได้ last shot ตัว red buff นะครับ เพราะว่ามีเอลสูซูมฮะ ยังไงก็ได้อยู่ครับ โอ้ยังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้นะ อีกห้า ห้านาทีนะครับ โอเค อย่างงี้คือฮายาต้อง take buff blue นะครับ แปลว่าซิลทีมเขาไม่มี blue เล่นนะครับ ซิลหรือมูมูลาดหรือล้อเลียมไม่มี blue เล่นก็ happy แล้วครับ แต่ว่าโตโร่ไปตรงนั้นไม่น่านัวไอ้น้อง เพราะว่ามันมีตัวมันมีแต่ตัวละลายเองลูก อ่า เขาเลือกมาเนี่ย คือแก้โตโร่จัดๆนะครับ ถอยครับผมถอยครับ แล้วก็อยาก Thunderbird ถอยครับ Dash Dash ออกอย่างเดียวครับ ไม่มี Dash เข้าครับ โอ้โฮ ขอ Thunder อื้อฮือ ถ้า Passive ฟาดไปที่ฮายาทีหนึ่งเมื่อกี้คือจบเลยนะครับ แล้วก็อยู่ๆก็ไปโยนกันครับ เหลือผมคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย ไปช่วยไม่ได้ครับ ถ้าไปนี่คือตายห้าจบได้นะ เรา เราอย่าไปโยนนะฮะ โอเคครับ ก็คือแบบบางทีมันใจร้อนอะนะ เวลาเล่น Rank แบบตายก็ไม่ได้รอกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคือข้อตะ แตกต่างระหว่างผู้เล่นระดับสูงกับผู้เล่นระดับกลางนะ คือเขา ผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะรอกันนะ ไม่ค่อยไปโยนเท่าไรนะครับ แต่บางทีเราก็ใจร้อนนะ โอเค ชิ้นต่อไปเนี่ยหลังจาก Diadem ผมจะออกเป็นในตัว เขาเรียกว่าอะไร Rear Blessing นะครับ ดูดเลือดนะ เพราะว่าผมต้อง sustain นิดนึงนะครับ คือแบบอยากฟาร์ม creep แล้วก็ได้ ได้เลือดอะครับ บางทีเราเข้า fight เจ็บมาเนาะ โอเค ผมก็ยิง ulti ไปเลยครับ เอลสุครับ ซูมไปพุ่มนั้นยังไง มีคนนะ นี่ผมก็ปาเช็คไปเจอแพทได้นะครับ แดงๆนั่นแหละ ผมว่าแดงๆกันเยอะแล้วแหละ รอเลี้ยว โดนหรือเปล่า อื้อหือ อลิสมาบังครับ เอลสุซูมไหม เขาเจ็บๆสี่คนเลยนะครับ ผมอยากเอาหนังยางที่เป็น Thunderclap เนี่ยไปดีดเปี้ยดีดปั๊วอะฮะ passive ยังไม่ขึ้นนะครับ ใจเย็นนะ ผมก็บอกว่า เอ่อ เอา Dark Slayer ได้ครับ เขาเจ็บกันเยอะนะอย่างงี้ ยิงครับ Thunderclap โตโร่ก็ไปละ มาลัดช็อตไปได้สวยงามนะ เอาละฮะ อ่า ตอนนี้ผมสามารถ tank Dark ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามีดูดเลือดนิดนึงแล้ว ต้องการคนมา burst ด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็น่าจะยิง ulti ฮะ ช็อตนี้ผมว่านะ อ้าวไม่ยิงเว้ย โอเคครับ ถือว่าก็นึก ถ้าเป็นปกติ ถ้าที่คิดนะ ก็คือยิง ulti เก็บไปเลยนะครับ ฮายาเขา Legendary นะครับ ตอนไปแจกไปมาไปไปมามานี่แหละครับ ฮายาคือแก้เกมนี้เขาพลิกมาดีนะครับ ฮายาเนี่ยแก้ได้หลายตัวเลย โอเมนก็ได้ โซโล่ก็ดีนะครับ โอเค แต่เกมนี้เราเล่นแบบ burst ไกลๆครับ ซิลจะโดดมาเกาะก็โดน อื้อหือ ไม่ตายครับ แต่ว่าก็กระโดด เอา Thunderclap ฟาดหน้าไปครับ แล้วก็มีอลิสนะครับ โอ้โห โอเมนจับอลิสต้องเครียดนะเพื่อน ไหวไหมเนี่ย โอ้ถอยแล้วนะ ถ้าจริงๆต้องถอยแล้วนะ แต่ว่าน้องมันยังเอาครับ เพราะฉะนั้นก็ลองครับ ไม่ได้ครับ passive ไม่ขึ้นอีก โอ้โห ถ้าช็อตเมื่อกี้ โอ้ ตายตาย misplay จัดครับ คือช็อตเมื่อกี้ถ้า passive ขึ้นเนี่ย เกมจะเปลี่ยนนิดนึงเลยนะ เพราะว่าเราจะได้แบบมี damage ไปช็อตปั๊วปะไปนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห เหลือโตโร่หนึ่งคนครับ จริงๆช็อตเนี้ย จริงๆโตโร่ต้องกลับบ้านนะครับ แต่ว่าโตโร่เลือกที่จะไป def นะ ก็ตายไปครับ ก็อยู่ในสถานการณ์ลำบากนะ ตอนนี้ไม่มี roam เลย สรุป แล้วก็ยังไง ผมก็ยิงไปครับ เออ เอลสูก็เอาไปเลยเพื่อน โอ้โฮ อลิสมันวางดีครับ วีล่าเลยไปไม่ถึงเลย อะ ยังไง มูราดก็จะมาตอดครับ ผมก็เล่น ถือว่าเล่น เลือกตัวโอเคนะครับ Tulen เพราะว่ามัน dash ถอยหลัง dash ปุ๊บปั๊บ dash ปุ๊บปั๊บได้นะ แล้วมันก็มี damage ระยะไกลครับ เอลสูโดนมูราดปาดเก็บไปครับ ทีมเขา Assassin เริ่มแผงฤทธิ์แล้วนะ Assassin ระยะไกลนะครับ แต่มันก็ต้องมี condition ในการเก็บ stack นะ เราต้องเคลียร์ป่าอย่าให้มูราดมี stack เล่นนะครับ แต่มูราดเขาก็เก็บพยายามเก็บ stack ลมนะ ก็ต้องระวังครับ เนี่ย ช็อตเขามี stack เล่นเราก็ต้องถอยมาครับ ยิงไปครับ ติด immune อะไรไม่รู้เมื่อกี้ แล้วก็ยังไง น่าจะรอเลี้ยวนะ immune โอ้ถอยถอยถอยผมผมก็พยายาม def ไปครับ ซิลก็มาจะมากระโดดเกาะครับ ยังไง โอเมนก็บอกว่าให้ดึงความสนใจฮะ เออ พี่ดึงเต็มที่น้อง โอเคฮะ ตัดกลับมาเลยครับ ก็ Dark Slayer เกิดนะ ก็ผมทีมผมก็มาโซนๆ เพราะว่าเมื่อกี้พอผม poke กลับไปนะ เขาก็แยกย้ายกันรีเลือดนะครับ แต่ผมอะอยู่ใกล้บ้านเลยรีเร็วกว่านะครับ แล้วก็มีซิลนะครับ ผมต้องมาเก็บ buff ฟ้าก่อนนะทุกคน มันสำคัญนะ แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องเก็บอะไรเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเงินเราเต็มแล้วให้คนอื่นนะครับ อลิสแหลมๆมาอย่างงี้ก็โดนครับ ลอเลี้ยวยังไง อยากยิงลอเลี้ยวครับ โอ้โฮ ลอเลี้ยวมัน มัน ulti หลบ เอ๊ย มันแบบ skill สองหลบ ulti ผมได้หลายรอบมากครับ กลับบ้านครับ ไม่ไหวครับ แต่ว่าคิดอีกที อ้าว เออ มีดูดเลือดนี่หว่า อา เล่นหน่อย เพราะว่าไอ้ตัวคองเกิดนะครับ ผมเลยบอกว่า เฮ้ย เอา เอา เอากัน คองครับ เพราะว่าโอเมนดันสวยแล้วนะ มา มา มารวมครับ แต่ว่าต้องมา มีคนมาช่วยผมแทงนะ โอเค นี่เราก็เต็มที่ครับ ใส่ Thunderbird ไปเลย เดี๋ยวสู่ไปยืนแทงหน่อยเพื่อน เออ นายเลือดเยอะสุดแล้ว อื้อฮือ โอเคครับ ดีที่เป็น stun นะ ถ้าเป็นฮึ่มนะ จบแล้ว warp กลับครับผม ได้ก๊อตไปสวยงามนะ โอเค โอเมนก็ไปตายบอกว่าได้เกราะแล้วมันห้าวฮะ โอเมนบอกนะ ก็เก็บเริ่มเก็บ stack มั่วซั่วนิดหน่อยครับ ก็ปล่อยกลางมาเลยครับ แต่ว่าเพื่อนไปออขวาครับ เรียบร้อย ไม่ได้รอนะครับ ต่อยมาเพื่อน ถ้าแข่งนะ แพ้ไปแล้วนะครับ ป่านนี้นะ อ้าว อยู่ๆ ซิลหลับเหรอ ยังไง เอาไหมเพื่อน อื้อฮือ มูราดเกือบโดนเอลสูกับผมแล้ว เราต้อง group up นะครับ จริงๆอ่ะ ต่อยกันแล้วมา group up ตรงกลางนะ ค่อยๆบุก ค่อยๆนวดไปนะครับ ใจร้อนกันไปหน่อยฮะ ก็ตรงกลางยังไงผมก็ปาดยิงมูราด แต่ตายด้วยอะไรไม่รู้ฮะ น่าจะแวนการ์ดนะ แวนการ์ดถือไม้หน้าสามมาตีหน้าไปทีฮะ แล้วก็ยังไง อลิสโดนแดงๆไป อื้อหือ อลิสนี่มันเกือบตายหลายทีแล้วนะ เฮ้ย แล้วก็ปล่อยป้อมไว้กับตูเลนอย่างงี้ ก็พอได้นะครับ เพราะว่าเป็นป่านะ เรามีไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอเทมป่าทำที่แบบว่าตีแล้วติดมืออะครับ ตีแล้วแบบพลัง พลังติดมือนะ ทำให้โจมตีแรงนะครับ ตีป้อมได้อยู่นะ บางคนเล่นตูเลนเขาไม่ค่อยตีนะ ไม่ได้นะ ทุกคน skill เสร็จแล้วตีสักทีนึงนะ เพราะว่า เออ มันแรงตรงตีนี่แหละ เพราะพลังเวทเราแบบสุดจัดประหลัดบอก ประหลัดลาออกมาบอกว่าสุดอีกทีนะ แล้วก็เก็บ stack ครับ ยังไงรอเล่นนะ รอ ulti ปุ๊บ คราวนี้ stack รีอีกทีนึงเลยครับ ก็พยายามเลี้ยง stack ให้มีตลอดนะครับ ยังไงดี ตรงกลางขึ้นไม่ได้ ยังไงก็ขึ้นไม่ได้ ก็รอครับ รอนะ อย่าบอกนะคองตัวที่สามนะฮะ น่าจะไม่ใช่ โซนๆฮะ ก็ยิง ulti ไปเลยครับ รอเลี้ยวครึ่งหลอดนะ โอ้โห วีล่าก็เก็บรอเลี้ยวได้พอดีฮะ เธอมา เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจฮะ แล้วก็ยังไง มูราดจะเข้าไหมเพื่อน เออ ฟันพี่ไหมล่ะ พี่อะแดดหนีได้นะ แล้วก็ วีล่าก็เก็บมูราดไปสวยงามครับ อลิสยังไง มันจะวางโคโนโฟอีกแล้วแหละครับ เก็บ stack ไปครับ คือเวลาเจออลิสนะครับ เล่นให้มันมี stack เข้าไปฮะ มันก็โดนดีดเจ็บนะ แต่อลิสเกมนี้เขาเล่นดีครับ น่าจะออกของแท้งไว้ด้วยนะ โอเค ก็ไปดู ไปดู item อลิสได้ เขายืน ยืนแบบกันเวทดีนะ แล้วก็เอลสูก็ซูมเข้าไปครับ ถอยครับ ผมก็ dash เก็บ stack อะไรไปเรื่อยเจื้อยฮะ รอมี stack แล้วค่อยเล่นนะครับ ไม่มี buff ฟ้า มันแบบยังรีไม่สะใจครับ ยิง ulti ไปเลยครับ cooldown สิบสี่วินะ ไหน ถอยฮะ มาเก็บ stack แล้วไปเล่นใหม่นะทุกคน โอ้โห พลาดครับ โอเค warp กลับแล้วไปรีแล้วก็มานะฮะ เก็บ buff ฟ้า โอ้ แข็งงี้ รอเลี้ยวไม่ตายอีกแล้วครับ แดงๆนะ รอเลี้ยว โอ้โห มันตึงกำลังกันน่าดูครับ เอลสุก็โยนเข้าไปโดนอลิสครับ โดนไป โดนไป แล้วก็ผมยังไม่มี โอเคฮะ โจมตี Dark Slayer อีกแล้วเหรอเนี่ย คองตัวที่ไหนไม่รู้นะ แล้วก็ยังไงดี โอเค ก็ไปเอาคองแล้วฮะ ตัวที่สองหรือตัวที่สามไม่รู้นะ น่าจะสองนะครับ โอเค ก็เราทีมเราเก็บ Dark Slayer เร็วอยู่แล้วครับ เพราะว่ามีเอลสุนะ ผมก็เลือกที่จะปล่อยบนนะครับ เพราะว่าเหลือป้อมอยู่อันบนนะ โอเค มาแล้วฮะ มีซิลนะ อื้อหือ หลบครับ สองรักฉันรับไม่ไหวฮะ ยิง ulti ไปเลย เจอหน้าใครยิงไป ถอยได้ก็ถอยครับ โตโร่เอาแล้วครับ โตโร่เอาแล้ว อื้อหือ ไอ้หล่อเลี้ยวมันไม่ตาย ยังไง โอ้โห เอลสูก็เก็บลอเลี้ยวไปได้ครับ เนี่ยฮะ ก็คือโยน เอลสูยิง ผมก็โยน ulti ครับ มีหน้าที่เท่านี้จริงๆ นะ อย่าไป อย่าไปงก ulti นะครับ หืม มูลาดเกือบ misplay ครับ ยิง creep เก็บ อยู่ๆยิงรถถังเก็บ stack เฉย ยังไงตายไหมผมอะ ยังไม่ตายนะ อลิสจะมาวางโคโนโฟครับ ซื้อเกาะเกิดแล้วนะ ตอนเนี้ย แต่เดินช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไง ตรงกลางโอเมนมีล็อกชิลนะฮะ กระตุกนิดหน่อยนะภาพ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้สายนะครับ อืม เอาละครับ เอาละครับ มาแล้วนะ ยังไงมี ulti นะครับ อ่า อยู่ๆภาพตอนจบกระตุกนิดนึงนะทุกคน ขอโทษด้วย ก็ยังไงดี น่าจะจบแล้วล่ะครับ เอลสุก็รอซูมครับ ผมว่ายังไม่ตีป้อมอ่ะ ฉันอยากจะฆ่าในบ่อฮะ แล้วก็ตีป้อมจบไปเรียบร้อยนะครับ พากย์ยาวๆว่าไม่มี dead air แน่นอนช่องนี้นะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ โดยสรุปเลยตูเลนเนี่ยเป็นตัวที่ป่าได้นะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ skill play ในการเก็บ stack นะครับ ก็เกมนี้ก็คือได้อันดับสองครับ เอ็ม วี พี คือใครอ่ะ อ๋อ วีล่าครับ เพราะว่าเขาดักฆ่าได้เยอะเห
Hereafter,
รอตอนต้น
your heart only beats for me.
เกมเหรอผมไม่แน่ใจนะ skin เขาก็สวยใช้ได้นะ แมงเมียว ผู้หญิงเนี่ยฮะ เดี๋ยวต้องกลับแอบกลับไปส่องนะว่าน่ารักหรือเปล่านะฮะ โอเค เราไปดูหน้าไอเทม damage นะฮะ ผมคือ แปดสามเก้า นะครับ ค่า แปด ตาย สาม assist เก้า นะครับ เดี๋ยวมาดูไอเทมอลิสนะ เนี่ยเขาออกแทงนะฮะ ถูกต้องนะทุกคน ผมทำ damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับ damage สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ